สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาตอบคำถามของคอมเมนต์นี้ในคลิปวิดีโอที่ผมทำคลิปวิดีโอจัดอันดับเหรียญสิบบาทสองสี ที่บอกว่าเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ทำไมถึงมีราคาหลักล้านนะครับเหรียญอื่นทำไมไม่แพงเท่าปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ วันนี้ผมก็เลยมาตอบคำถามให้นะครับ เหรียญสิบบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีหน้าตาเหมือนกับเหรียญสิบบาทปีพศอื่นทั่วๆไปเลยนะครับ แล้วทำไมเหรียญสิบบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึงมีราคาหนึ่งล้านบาทได้ใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ plp Channel จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทของประเทศไทยนั้นนะครับเรามีการผลิตขึ้นมาตั้งแต่ปีแรกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับแต่ว่าในปีที่ผลิตออกมาครั้งแรกในปีนั้นนะครับจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าที่ควรนะครับก็เนื่องจากสมัยนั้นประเทศไทยยังมีการใช้ธนบัตรชนิดราคาสิบบาทอยู่ แต่สาเหตุที่รัฐบาลต้อง นำเอาเหรียญสิบบาทมาใช้แทนธนบัตรใบละสิบบาทนั้นนะครับมีสาเหตุก็คือเพื่อลดต้นทุนในการผลิต ซึ่งธนบัตรใบละสิบบาทมีต้นทุนในการผลิตสูงและอายุการใช้งานก็น้อยกว่าเหรียญสิบบาท มาเข้าเรื่องเลยนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับประเทศไทยได้มีการส่งตัวแทนไปเข้าร่วมในงาน Mint Director Conference นะครับหรืองาน เอ็ม ดี ซี นะครับซึ่งเป็นงานประชุมของทั่วโลกที่มีโรงกษาปณ์เป็นของตัวเองนะครับซึ่งในปีนั้นจัดขึ้นที่ประเทศอังกฤษ ในงานแต่ละประเทศก็ต้องนำเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนของประเทศตัวเองนำมาแลกเปลี่ยน ว่าเหรียญของประเทศตัวเองมีวิวัฒนาการไปถึงไหนแล้วนะครับซึ่งจะเป็นการพูดคุยและอัปเดตเหรียญของประเทศตัวเอง และจุดเริ่มต้นของเหรียญสิบบาทในตำนานก็เริ่มขึ้นที่ตรงนี้แหละครับ เพราะว่าในปีพศสองห้าสามสามนั้นนะครับเรามีการผลิตเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนครบทุกชนิดเลยนะครับยกเว้นเหรียญสิบบาทนะครับซึ่งเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดผลิตออกมา หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับซึ่งถือว่าผลิตออกมาไม่เยอะนะครับ อพอปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองในปีถัดมานะครับรัฐบาลก็ได้มีการผลิตเหรียญสิบบาทขึ้นมา ในระบบให้ได้มากที่สุดเพื่อจะได้มาใช้ทดแทนธนบัตรใบละสิบบาทนะครับ ทางโรงกษาปณ์ก็เลยผลิตเหรียญสิบบาทเป็นจำนวนมากในปีพศ สอง พันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตที่สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ แต่ก็ไม่เป็นที่นิยมในการใช้ เหรียญสิบบาทไม่มากเท่าที่ควรนะครับ แต่พอเราจะต้องไปงาน Mint Director Conference นะครับ เราก็ต้องนำเหรียญของปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ไปแจกในงานด้วยนะครับ ซึ่งเหรียญในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เราได้ผลิตมาทุกเหรียญนะ ยกเว้นเหรียญสิบบาทปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จึงได้มีการอนุมัติให้จัดสร้างเหรียญสิบบาทขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ แต่เนื่องจากมีเหรียญสิบบาทอยู่ในคลังเยอะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จึงได้มีการอนุมัติให้ผลิตเพียงแค่ หนึ่งร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับ แต่จาก หนึ่งร้อย เหรียญที่ผลิตนั้นได้มีการยืนยันจากกองกษาปณ์และ แล้วนะครับว่ายังอยู่ในกรมธนารักษ์อีก หกสิบ เหรียญด้วยกันนะครับ หลังจากที่นำไปแจกในงาน Mint Director Conference แล้วนะครับ ก็แสดงว่ามีเหรียญสิบบาทที่อยู่นอกเหนือจากในกองกษาปณ์อยู่เพียงแค่ สี่สิบ เหรียญนะครับ ที่รอคอยการค้นพบนะครับ และที่มาของเหรียญสิบบาทราคาหนึ่งล้านก็เกิดขึ้นที่งานสิ่งสะสมครั้งที่ หกสิบสอง หรืองานของบริษัทเอื้อเสรีเมื่อวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเมื่อ สอง เดือนที่แล้วนะครับ ก็ได้มีเหรียญสิบบาท พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นหนึ่งในรายการที่ประมูลด้วยนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของงานเลย และเหรียญสิบบาท ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็มีการประมูลจบไปที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเลยทีเดียวนะครับ และทั้งหมดก็เป็นเหตุผลที่ทำไมเหรียญสิบบาทสองสีปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จึงมีราคาหลักล้านได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ